อ่ะชิม ต้มแซ่บ ช่ำๆวันนี้ ชิมเลยนะ นี่เลย อือหือ ความแซ่บไม่ต้องพูดถึงเลยนี่ ผ้าขี้ริ้วผ้าขี้เหร่เนี่ยเอาลองดูสักคำนี้ กรุบกรุบ ยังไม่ได้ที่แต่เอาได้แล้วไปชามนี้ชำชำเสิร์ฟกันเลยไปลุย วันนี้มีเนื้อเดี๋ยวต้มแซ่บเนื้อ นี่ ผ้าขี้ริ้วนี่ไม่ค่อยจะซักเลยอะดำ อ่ะต้มเลยหั่นเสร็จแล้วนี่หม้อตั้งไว้แล้ว เนื้อที่เราหั่นใส่ลงไป เป็นต้มแซ่บเนื้อวันนี้เป็นเนื้องัว นี่ต้มไปเลย ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง อ่ะ ต้มไว้ก่อน เดี๋ยวจะทำเป็นต้มแซ่บวันนี้ อ้าวนี่ต้มไปได้สักพักหนึ่งแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนี่เลยมาดูเลยนะกล้องนี่เลย นี่เลย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงจะ เปื่อยนี่ เป็นเนื้อวัววันนี้ทำเป็นต้มแซ่บแต่เดี๋ยวเราต้องตุ๋นก่อนตุ๋นก่อน ตุ๋นให้เปื่อยก่อนนะ เดี๋ยวงั้นก็แทะกันตายเลยเนี่ยใส่มะขามเปียกลงไปหน่อย ต้มแซ่บต้มแซ่บวันนี้ อ่ะไปรออีกสักครู่รออีกสักครู่ ไม่นานไม่นาน มาต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเอาไปชิมดูสักถ้วยก่อนว่าเปื่อยยัง ตักไปชิมดูก่อน ต้มแซ่บเนื้อวัววันนี้ อ่ะลองดูก่อนนะ ไปไปปรุงกันเลย อ่ะตอนนี้เราเริ่มปรุงไว้เลยต้มแซ่บอันดับแรกนะจะให้มันหอมมันอร่อยก็นี่เลย ผักชีฝรั่งหรือผักชีไปเรื่อยสดๆนี่เลยเราเตรียมไว้แล้วนี่หั่นไว้แล้ว อ้าวปรุงเลยตอนนี้ปรุงเลย มะนาวบีบ อืมเลย นี่ ใส่ลงไป <coughs> ต้มแซ่บขาดไม่ได้ก็คือนี่เลยนะตอนปรุง เขาคั่วเราคั่วเอาเองนี่ใส่ไป ก็นี่เลย พริกขั่วใหม่ๆสดๆต้องให้หอมนะคั่วเองทำเองตะกี้นี้ อืมใส่ลงไป เอาแบบแซ่บๆนะ แซ่บๆใส่ลงไป ปลาชูหน่อยปรุงรส อืมใส่ไปเลยปลาชูอะ ต้องกลัวหรอก ต้องการความแซ่บ แต่นี้ก็โรยนี่เลย ต้นหอมผักชีที่เราเตรียมไว้แล้วใส่ลงไป นี่ อ่ะ ขาดไม่ได้เลยต้มแซ่บต้องมีข้าวคั่วมันถึงจะหอม ไม่รู้เปื่อยยังนะ ลองชิมดูก่อนนะชามนี้นะ นี่ นี่ผ้าขี้ริ้ว